สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องแพ็คช่วยเหลือพัฒนานะครับ ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า วันนี้ผมแบบนอนน้อยมาก เพราะว่าตอนแรกอะผมจะตื่นมาตีห้านะครับ เพื่อที่จะดูว่าแพ็คมันมาไหมนะฮะ สรุปตื่นมาตีห้ามันไม่มาครับเออแล้วรอจนเกือบหกโมงอ่ะจนผมต้องไปนอน แล้วมันก็มาตอนไหนไม่รู้ผมตื่นมาอีกทีหนึ่งเก้าโมงแล้วนะครับก็เลยขอบ่นนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจากแพ็คแรกก่อนเลยนะแพ็คแรกเนี่ยก็คือราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ diamond นะครับผมอ่ะก็คือจะได้เป็นตัวกล่องอัปเกรดเนี่ยสองกล่อง ซึ่งในกล่องก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ขั้นหนึ่งยันขั้นห้าเลยนะครับแล้วได้สองกล่องเนี่ยคือราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะได้อันเนี้ย สองอัน ถ้าเกิดเป็นตลาดของโซนวาเนี่ยผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะ ถ้าแลกไอ้พวกนี้มาเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะ เพราะแต่ละเซิร์ฟราคามันอาจจะแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองไปคำนวณตามเซิร์ฟของเพื่อนๆดูว่าอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะเป็นแพ็คอัปเกรดแล้วซื้อได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง ถ้าเพื่อนๆจะเหมาหมดเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะเออถ้าเกิดเหมาก็แนะนำให้กดตรงนี้เลย เพราะมันลดราคาให้ สองพันห้าร้อย อ่ะก็เหมือนแถมฟรี สอง แพ็คนะครับเออถือว่าราคาก็โอเคอยู่เหมือนกับเซิร์ฟไต้หวันเลยนะครับแต่มาดูอีก สอง แพ็คที่เหลือนะครับแพ็คต่อมา หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเติมจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เติมกับ Pay to Win Top Up นะครับผมนะเพราะมันจะได้ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะแล้วการันตีไม่มี refund ด้วยนะฮะโอเคฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับผมคุณก็จะได้เลือกนะครับเป็นแบบจารึกขยายนะฮะอ่าต่างๆเนาะได้เลือกใช่ไหม อ่าเลือกวับวัสดุอัปเกรดได้หนึ่งอย่างนะครับก็คือต้องเลือกอย่างหนึ่งอะซึ่งมันค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะน้อยมากนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยจะได้ทั้งหมดสี่กล่องในราคา หนึ่งพัน แล้วก็จะได้ตัวสัญญาอีกสามชิ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่าก็ยัง สำหรับคนที่เร่งจริงๆก็พอจะพอจะได้อยู่นะครับเพราะว่ามันก็ได้ตรงนี้คูณสี่ไปนะครับเออแต่มันก็แอบแพงไปหน่อยนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่าแล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมนะ มันจะได้เป็นตัวหินออฟแมวสามกล่องนะครับซึ่งในกล่องนึงเนี่ยก็มีอ่าค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะแต่ราคาก็รู้สึกว่าแอบแพงไปอยู่ดีนะครับแอบแพงไปอยู่ดีนะอย่างเช่นจะออฟย่อนเนี่ยซื้อแพ็คเนี้ยก็คือจะได้ออฟย่อนแค่สามสิบหกก้อนเท่านั้นเองนะครับผมอ่าออฟพอนเนี่ยก็จะได้ประมาณเกือบสามร้อยก้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออผมเลยมองว่าแพ็คสองกับแพ็คสามเนี่ยสำหรับผมแล้วก็ เฉยๆว่ะเออมัน มันไม่ได้ดูคุ้มค่าขนาดนั้นนะในความคิดผมนะแต่เพื่อนๆคนอื่นจะมองยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะครับลองเห็นต่างอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับส่วนตัวผมเชียร์ว่าเอ้ยแพ็คอัปเกรดน่าจะโอเคแล้วก็น่าจะเติบโตได้ง่ายนะครับน่าจะได้แบบเอ่ออย่างผู้เล่นใหม่เงี้ยซื้อไอ้พวกเนี้ยมันเติบโตเร็วแน่นอนดูดิเพราะว่าไอ้ฟ้าก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือชุดหนึ่งเนี่ยได้ต้องสามสิบสองอันนะครับอ่านะมันก็โอเคอ่ะผมว่าแพ็คอัปเกรดโอเคแต่อีกสองอันนะก็ เฉยๆครับนะโอเคฮะแล้วอย่างนี้นะฮะเราขออีกนิดนึงขอเทียบกับเซิร์ฟไต้หวันนิดนึงนะฮะจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเทียบหรอกแต่เราก็เล่นสองเซิร์ฟนะเราก็เลยแบบอยากให้เพื่อนๆดูของเซิร์ฟไต้หวันด้วยนะครับของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยแพ็คอัปเกรด สองพันห้าร้อย ซื้อได้สิบครั้งนะครับแต่ข้างในเนี่ยเขาให้เยอะกว่าเรานะครับแต่ลองคำนวณแล้วเท่ากันนะครับเท่ากันเพราะว่าของเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟ C เนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้สี่ก้อนแต่ได้สองกล่องอะไรเงี้ยคือคำนวณแล้วเนี่ยก็คือได้ได้เท่ากันเลยนะครับอ่าราคาของ C จะถูกกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอัปเกรดก็ไม่มีอะไรคือมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับซื้อได้สิบครั้งอันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าแพ็คต่อมาแพ็คที่สองเนี่ยของเซิร์ฟไต้หวันนะดูดีมากเลยทุกคนเพราะว่า มันได้เป็นหินตีบวกหนึ่งกล่องนะครับในราคา ห้าพัน นะซึ่งหินตีบวกเนี่ยมันได้ค่อนข้างจำนวนที่จะโอเคเลยนะครับเออ นะสำหรับผมที่แบบอ่ะตีแค่ของขาวของฟ้าเนี่ยเอ้ยราคา ห้าพัน ห้าพัน อ่า diamond เนี่ยมันได้หินค่อนข้างเยอะเลย นะแล้วแบบหินตีบวกเจ็ดบวกแปดอะไรเงี้ยมันก็มีเนี่ยบวกแปดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีได้ถึงเจ็ดกล่องเอ้ยเจ็ดชิ้นเลยนะครับแล้วก็ยังได้ตัวนี้ด้วย เออแล้วซื้อได้สามครั้งก็มองว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับแพ็คที่สองอ่ะใครที่แบบอยากจะลองเสี่ยงตีบวกในราคาไม่ได้แรงมากเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำเลยนะครับเพราะวันหนึ่งได้สามกล่องแล้วก็สามารถซื้อได้แบบสามชิ้นน่ะลดราคาด้วยนะครับเห็นปะเออปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผมและแพ็คใหญ่สุดของอ่าทางเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมก็คือจะเป็นแพ็คตัวนี้ อ่าที่จะได้เป็นตัว Polling Coin ห้า อันแล้วก็เป็นกล่องเลือกนะฮะ อ่ากล่องเลือกว่าจะเอาเป็นกล่องอาวุธเงาหรือว่าจะเป็นกล่อง Polling Diamond นะครับไม่ใช่กล่องสิเป็นไอเทมเลย Polling Diamond ที่เอาไว้สืบทอดข้ามสายลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วกล่องอาวุธเงาเนี่ยก็คือได้หมดทุกอย่างตรงนี้เลยนะคือได้เงาขั้นหนึ่งเนี่ยสิบกล่องนะฮะกล่องละสิบชิ้นเนาะเอ้ยกล่องละสิบห้าชิ้นนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ยังได้เป็นตัว อ่ากล่องตัวนี้นะครับได้อีกสิบชิ้นน่ะเออได้อีกสิบชิ้นนะครับอ่าแล้วก็ยังได้ตัว Hall Crush อีกนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย Hall Crush อีกอย่างละสิบชิ้นนะครับแต่มีแปดกล่องก็คือแปดสิบนะเออก็คือแปดสิบชิ้นแล้วก็แต้มกิลแถมๆมานิดหน่อยนะครับก็ดู ดูดีอ่ะเออมันดูดีกว่าเซิร์ฟ ซี เยอะเลยยกเว้นแพ็คแรกที่อ่ะโอเคเท่ากันแล้วทำออกมาได้แบบเออน่าซื้ออยู่นะครับแต่แพ็คอื่นๆเนี่ยของเซิร์ฟ ซี ก็คือ แอบเซ็งๆเหมือนกันคือถ้าเกิดว่า เป็นตีบวกหรือว่าถ้าเกิดเหมือนคล้ายๆไต้หวันเนี่ยผมก็อยากซื้ออยู่นะแต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันก็มันก็คนละเซิร์ฟกันนะเพราะทีมงานก็เคยบอกแล้วว่าไต้หวันก็คืออีกเรื่องหนึ่งเซิร์ฟ ซี ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคฮะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยละกันนะเผื่อจะมีความเห็นต่างหรืออะไรอย่างนี้นะครับว่าเฮ้ยผมว่าอัปเกรดเซิร์ฟผมไม่คุ้มหรือว่าเอ้ย แพ็คอ่าออฟแมวดีมากเลยสำหรับคนที่แบบกำลังจะดันออฟแมวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมว่าเพื่อนๆชอบแพ็คไหนกันบ้างนะครับหรือไม่ชอบสักแพ็คเลยนะครับผมก็เข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตข่าวสารแล้วกันนะฮะว่าวันนี้นะฮะวันที่สิบสามกันยาปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็มีแพ็คช่วยเหลือพัฒนาเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ